สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ครับ ครูติ่งสอนเลขนะครับ วันนี้จะมาสอนเราในใบงานที่ 1.5 ครับ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนับ ก่อนทำนะครับ นักเรียนเขียนชื่อนามสกุล ชั้นให้เรียบร้อย ถ้าอยากจะดูคลิปการสอนนะครับ ย้อนหลังถ้าดูแล้วไม่เข้าใจให้ไปดูที่ช่อง YouTube ครูติ่งสอนเลขนะครับ หรือว่า Facebook ส่งงานครูติ่งได้ ส่วนตัวครูเองก็จะส่งคลิปการสอนไปที่ไลน์กลุ่มป .4 อยู่แล้วนะครับสำหรับโรงเรียนของเรา ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยครับ การเรียงลำดับจำนวนนะครับ นักเรียนจะต้องสนใจแล้วก็ใส่ใจในเรื่องคำสั่งให้ดีคำสั่งที่นักเรียนชอบจะผิดพลาดนะครับ คือ 1. เรียงจากมากไปน้อย 2. เรียงจากน้อยไปมาก มากไปน้อยหรือน้อยไปมาก นักเรียนต้องฟังให้ต้องอ่านให้ชัดเจนก่อนนะครับ ข้อ 1 ครับ เรียงลำดับจากมากไปน้อย ข้อนี้เขาให้เรียงลำดับจากมากไปน้อยครับ เราไปดูโจทย์กันเลย เรามาดูครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน เราเช็คก่อนนะครับว่าหลักที่มากที่สุดคือหลักอะไรสำหรับจำนวนนี้หลักที่มากที่สุดอยู่ในหลักล้านจำนวนนี้หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน หลักล้านเหมือนกัน หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสนล้าน หลักล้านเหมือนกัน หลักล้านเหมือนกัน ทีนี้เราก็ไปเปรียบเทียบทีละตัวเลขกัน หลักล้านครับ เราเปรียบเทียบจากหลักที่มากที่สุดเลยนะครับ หลักที่มากที่สุดคือหลักล้านครับ เลข8ครับจำนวนนี้หลักที่มากที่สุดคือเลข8เหมือนกันครับจำนวนนี้หลักที่มากที่สุดคือเลข8เหมือนกันครับ เหมือนการชกมวยครับ ยกนี้8 8 8 เสมอครับ หลักล้านตัดสินไม่ได้ครับ ไปต่อสู้กันในยกที่อยู่ในหลักแสนครับ หลักแสนเลขอะไรครับ เลข7หลักแสนเลขอะไรครับ เลข7หลักแสนเลขอะไรครับ เลข7ยกนี้เสมอกัน เพราะว่า7ทั้งหมดเลย7 7 7ยังตัดสินไม่ได้ว่าใครมาก ต่อไปครับ ยกต่อไปครับ เปรียบเทียบเหมือนมวยนะ ยกต่อไปครับ หลักหมื่นครับ หลักหมื่นเลข4ครับ หลักหมื่นเลข4ครับ หลักหมื่นเลข6ครับ เลข6ชนะครับ เพราะงั้นจำนวนนี้มากที่สุด เขียนไปก่อนเลยครับ เขาให้เรียงจากมากไปน้อย มากสุดมาเลยครับ8 7 6 1 4 0 1 2 3ใส่ลูกน้ำครับ นี่ เพราะงั้นตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ตรงนี้หนูก็สามารถที่จะเอาดินสอขีดไว้ได้ เพื่อที่จะไม่ให้เรามาใช้ตัวเลขตัวนี้อีก เดี๋ยวสับสนนะครับเราไปดูต่อ ต่อไปครับ หลักพันครับ หลักพันเลข3ครับหลักพันเลข5ครับ5มากกว่าครับเพราะงั้นมาเลยครับ8 7 4 5 8 7 9 3ครั้งครับ1 2 3 1 2 3อ๋อขอโทษทีครับจำนวนนี้ครูน่าจะเขียนผิด เห็นไหม8 7 6 1 4 0อ๋อขาด1ไปอีก1ตัวครับ ขอโทษทีครับอันนี้ครูก็ใส่ลูกน้ำใหม่1 2 3 1 2 3เห็นไหมครับนักเรียนครูก็ยังมีผิดพลาดเลยเพราะงั้นนักเรียนต้องรอบคอบนะครับ โอเคอันนี้หนูก็ ได้ละตัวนี้ขีดไปเพราะงั้นจำนวนสุดท้ายคือจำนวนที่เหลืออยู่ครับน้อยสุดครับ เรียบร้อยนี่ก็คือการเรียงจากมากไปน้อยแค่นี้ก็ถูกละ ไปดูข้อต่อไปครับครูจะทำให้ดูบางข้อนะครับ เรียงจาก น้อยไปมากนะครับเรียงจากน้อยไปมาก คราวนี้เรียงจากน้อยไปมากครับอ่านคำสั่งให้ชัดเจน เราไปดูข้อไหนน้อยสุดเราไปดูไปเช็คจำนวนก่อนครับว่าหลักที่มากที่สุดหลักอะไรหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านหลักล้านครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านหลักล้านครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านหลักล้านครับ หลักล้านเหมือนกันหมดเลยเพราะงั้นเราไปดูว่าตัวเลขในหลักล้านเลขอะไรครับเลข9เลข9เลข9เสมอครับ ไปดูยกต่อไป หลักแสนครับเลข8เลข8เลข8เสมอครับ ต่อไป เลข5เลข9เลข5เรียงจากน้อยไปมากครับไอ้นี่มากสุดเลยมากสุดต้องอยู่ข้างหลังนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเราเรียงจากน้อยไปมากอันนี้มากสุดเลย เพราะงั้นอยู่ข้างหลังเลยครับอยู่ข้างหลังเลย อันนี้ใส่ตัวเลขไว้อันนี้อยู่อันดับ3เลยนะครับ มันได้แล้วขีดทิ้งโอเคคราวนี้เราไปดู ต่อไป ในหลักพันครับ หลักพันเลข0หลักพันเลข8ไอ้นี่มากกว่าครับไอ้นี่น้อยสุดครับน้อยสุดต้องมาเป็นอันดับ1ครับ อันนี้เป็นอันดับ2ครับ ไม่งงนะครับ เขาต้องการ จำนวนที่น้อยที่สุดไปจำนวนที่มากที่สุดน้อยสุดมาจำนวนแรกเลยครับ จำนวนที่2ครับ สำหรับใบงานนี้นักเรียนต้องรอบคอบนะครับเพราะว่า ในเรื่องของการเรียงเนี่ยบางทีก็จะ หลงกันได้นะครับ ครูก็ยังหลงกัน จำนวนที่3คือถ้าพื้นที่พอก็เขียนต่อกันไปเลยนะครับ เรียบร้อย แค่นี้ก็ถูกแล้วนะครับเป็นการเรียงลำดับจำนวนนะครับจากมากไปน้อยหรือจากน้อยไปมากสนใจที่คำสั่งนะครับ โอเคสำหรับใบงานนี้ นั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ